ชัสซีขนาดใหญ่ไร้รอยต่อแข็งแรงทนทานนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกต้องเอาไปใช้งานนะครับที่นั่งของเราก็คือเบาะจะเป็นเบาะแยกนะ
แข็งแรง ใช่ ยอด เชิงพาณิชย์
ปกติหัวเดียวบางทีเราเห็นมันจะเป็นแบบ
เบาะทีเดียวเลยชิ้นเดียว
เบาะชิ้นเดียวเนาะเนี่ยลูกค้าสมมุติอยู่ต่างจังหวัดเนาะแบบเอ้ยจะมาซื้อรถที่เราอะไรเงี้ย
ได้เลยเราบริการส่งให้ด้วย
ใช่ไปส่งก็ได้หรือว่าลูกค้า
หรือมารับก็ได้
มารับนี่สะดวกสบาย
เดี๋ยวออกค่าตั๋วเครื่องบินให้นี่
ใช่ ใช่
โอ้โห
นี่มาลงดอนเมืองมานี่แป๊บเดียวเองเนาะ สวัสดีครับ ก็พบกับก๊อฟอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่มิตซูเอเบิลมอเตอร์ปากเกร็ดเนาะแล้วก็น้อง
ใช่ สวัสดีค่ะแพรนะคะ ก็วันนี้จะมารีวิวรถ หัวกระสือแบบไม่มีไส้
เป็นตัวไททัน cab chassis เนาะ
<laughs> ใช่
แบบหัวกระสือนะครับ ถ้าพูดแบบบ้านๆเลย
ก็
นะครับ
มีแต่หัว
ใช่มีแต่หัวไส้อยู่ไหนไม่รู้
ราคาตรงนี้เท่าไหร่พี่ก๊อฟราคาตรงนี้เท่าไหร่
ราคา 519,000 บาทนะครับ
ใช่
ถือว่าราคาดีเลย
ราคาน่าจับจอง
เนาะเป็นคือเหมือนเป็นรถที่เขาเรียกว่าเป็นรถ
เชิงพาณิชย์
เชิงพาณิชย์เหมาะสำหรับที่เอาไปประกอบ
ใช่ ทำอะไรได้บ้าง Food Truck แล้วก็พวกแบบต่อตู้
ต่อตู้
ดำได้ไหมโอเค
ได้หมดเลยเนาะเพื่อเอาไปแบบ ทำธุรกิจอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าราคาอย่างที่บอกราคาน้องอยู่ที่ 500,000 ต้นๆเอง 519,000
ใช่ราคามันน่าจับต้องเนาะราคาไม่แพง
ใช่ใช่ใช่ครับโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาดู option กันเรามาดู option กันด้านหน้าครับด้านหน้าก็ตามคอนเซปต์ของมิตซูนะครับออกแบบแบบ
เป็น
Advanced Dynamic Shield Design นะครับก็ให้ความรู้สึกแข็งแรงสวยงามนะครับทนทานเหมือน
Dynamic Shield แข็งแรง ทนทาน ระบายความร้อนโอ้โห
ปลอดภัยนะระบายความร้อนได้ดีเดินทางไกลเนี่ยสบายๆเลยนะครับ
สุดยอดแล้ว สำหรับไททัน
ไฟหน้าครับ
เป็น
เดี๋ยวพี่เปิดไฟให้
ลองดู
ไฟหน้าเป็นอะไร
อันนี้เป็นโฮโลเจน เดี๋ยวลองดูไฟหน้ากันนะคะทุกคน
ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลยนะครับโปรเจคเตอร์ฮาโลเจน
โปรเจคเตอร์ ใช่โปรเจคเตอร์ฮาโลเจน เดี๋ยว ดีคุณท่านก๊อฟน่าจะ ไม่ติด นี่ก็จะไฟจะแบบนี้เลยนะจ๊ะ
โอเค
ก็ โคมไม่เหลือง
ใช่แล้วก็ให้ความสว่าง
ใช่
ขับกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยโห
สว่างเลย
สว่างเลยนะครับสบายตาเนาะเห็นเส้นไดคัตอะไรเงี้ยชัดเจนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ใช่ จ้ะ นี่ก็ไฟเลี้ยว
ไปแล้ว
อยู่จุดนี้เลย
โอเคก็คือออกแบบสวยงามเลย เนาะ
ตามท้องเรื่อง
โอเคมาดูด้านข้างแต่ว่ากระจังหน้าเราเป็นสีดำ
สีดำ ใช่
มีแค่รุ่นเดียวเนาะตัวนี้
มีรุ่นเดียวเลยราคา 519,000 บาทย้ำอีกทีหนึ่ง
มีรุ่นเดียวมีรุ่นเดียว ใช่ก็คือถ้าพูดตรงๆก็คือตัวท็อปอะ
ตัวท็อปแล้วตัวรองท็อปตัวท็อปอยู่ในตัวเดียวกันเพราะมีตัวเดียว อันนี้ล้อเท่าไหร่พี่ก๊อฟ
115ครับ
อ๋อล้อ15นี่อันละล้อกระ
115 แล้วกระทะ อันนี้เอาไปทำผัดกะเพราได้
ไม่ใช่
นึกว่าถอดออกมาไปทำผัดกะเพราอะไรอย่างงี้
ได้ล้อกระทะ
แล้วกระทะแล้วก็ระบบความปลอดภัยของช่วงล่างก็คือจะมีระบบเบรก ABS
ไล่เลยพี่ก๊อฟ
แล้วก็พวกกระจายแรงดันน้ำมันเบรกอะไรเงี้ยก็มีนะเพราะว่าอันนี้อย่างที่บอกเอาไปแบบเอาไปทำงานอ่ะมันต้องแบบ
นั่นไง เชิงพาณิชย์เลย
เนาะเพราะว่าเบรกอะไรเงี้ยก็คือ
สำคัญใช่
สำคัญสำคัญโอเคหัวจกมองข้างสีดำครับ
ต่อมา สีดำ ที่
ที่เปิด
เปิดสีดำ
สีดำโอเค
เอ้าพี่ก๊อฟแล้วไอ้ตรงนี้หายไปไหนอะไส้มันไปไหนอะ
ไปไหนไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่เขาเรียกว่าหัวกระสือก็มันมีแต่หัว
เอาเหรอ อ๋อโอเคโอเค
มีแต่หัวไม่มีตัว
อ๋อ อ๋อตัวตรงนี้ก็ไม่มีเลยโอเค
ใช่ครับ
สิ่งสำคัญ
สิ่งสำคัญก็คือ
ชัสซีเรา
ชัสซีของเราชัสซีของเราจะเป็นชัสซีขนาดใหญ่ไร้รอยต่อ
ท่อนเดียว ใช่ทอเทมผืน
เอ้ยไม่ใช่
ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
โตโต้ <laughs> นึกว่าที่นอน
ชัสซี
ชัสซีขนาดใหญ่ไร้รอยต่อแข็งแรงทนทานนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกต้องเอาไปใช้งานนะครับแต่ว่ามันจะมีตัวนี้เขาเรียกว่า
แข็งแรง ใช่ สุดยอด เชิงพาณิชย์
อันนี้จะเป็นเหมือนคาน
อ๋อคาน
เหมือนคานเพราะว่าเราต้องไปทำตู้หรือว่าไปต่ออะไรเงี้ยเนาะ
เวลาวางใช่ไหมคะโอเค
จะเอาไปวางแล้วก็ เอาไปเป็นจุดยึดอะไรเงี้ยนะครับ
สิ่งสำคัญมีล้ออะไหล่ให้ด้วย
มียางอะไหล่ให้ด้วยนะครับ
นี่ไฟอยู่ตรงนี้นะหาไฟเจอหรือเปล่า
ตะกี้ลองขับดูนะครับมองกระจกหลัง ไม่เห็น
ไม่เห็น
<laughs> ก็คือ
นี่ ไฟอยู่ตรงนี้ เวลาลูกค้าถอยแล้วต้องดูนิดนึงนะเพราะว่ามันจะไม่เห็นมันจะเห็นแต่ไส้ออกมาอย่างเดียว
ใช่ไม่เห็นอะไรเลยคือซื้อจากโชว์รูมได้ไปแบบนี้นะ
ใช่แบบนี้เลย
ได้ไปแบบนี้แต่ว่าต้องเอาไปทำตัวเอง
ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากต่อตู้ให้เราต่อได้ไหมพี่ก๊อฟ
ได้
โอเคได้หมด
ดำเราก็ทำนะ
ดำเราทำด้วยโอเค
ดำเราก็ทำ
แล้ว Food Truck ได้ไหม food truck
ฟูทักทำ <laughs> เอาไปขายอะไรขายอะไร
เอากระทะหมูทำหมดตอนนี้ ทำไปก่อน ผัดกะเพราก็ได้ เอาล้อกระทะนี้ไปขายได้
<laughs> นะสวยถือว่าสวยงามนะมีไฟเลี้ยวไฟเบรกอะไรเงี้ย
แต่ แอบเห็นเวลาเราต่อตู้หรืออะไรแล้วเขามีท่อมาให้เราด้วยนะ
ใช่แต่แก้มีท่อด้วยมีท่อ
ใช่ ท่อของเราก็จะเหมือนเขาต่อมาให้อีกทีนึงต่อเองก็ได้หรือทางเราต่อให้ก็ได้
เอาไว้ระบายควัน
ใช่น่ารักน่าใช้มีแต่หัวเรียกว่ากระสือ
ใช่ครับ เครื่องยนต์จะเป็นดีเซล
เครื่อง 2,500 นะจ๊ะ
เครื่อง 2,528 แรงม้า
นั่นถูกต้องเป๊ะ
เนาะ โอเคเดี๋ยวให้ดูภายในครับ
จ้ะ
ให้ดูภายใน
เบาะเหมือนเดิมเบาะหนัง
เบาะหนังสีเทานะครับเบาะหนังสีเทา
ตัว 519ยังเป็นเบาะหนังเลยนะ
ใช่ที่จริงหัวเดี่ยวของเราเป็น
ไฮโซ เบาะหนัง
เบาะหนังทุกรุ่นเนาะเป็นเบาะหนังทุกรุ่นก็เบาะหนังก็ทำความสะอาดง่าย
ใช่ ใช่
ไม่เปื้อนนะครับ
อะไรหกก็เช็ดง่ายเนาะ
มีอะไรหกก็เช็ดได้นะครับ โอเค วิทยุครับ
เป็นแบบ
วิทยุก็จะเป็นแบบ 2 ดินนะครับเป็นวิทยุ2ดินเนาะก็รองรับวิทยุ CD MP3
จะบอกว่าแอร์เย็นมากนะไททันอ่ะ
ใช่ใส่ CD ได้นะ
นั่น
เพลงเก่าๆอ่ะ
นี่90 90
ได้หมด โซคู <laughs> พี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยได้นะได้โอเค
ได้ ข้าวมันไก่เพลงข้าวมันไก่ได้ปะ
ยอม <laughs> โอเคระบบแอร์นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าไฟฉุกเฉินนะครับ
อันนี้ห้าเกียร์นะพี่
เป็น5 speed 5 speed ถ้ารวมเกียร์
ห้าเกียร์
R ก็เป็น6 เกียร์
หก
แล้วก็มี USB นะครับใช้สำหรับแบบชาร์จแบตอะไรเงี้ยได้แล้วก็ ที่จุดบุหรี่
ใช่
มีที่จุดบุหรี่ให้เนาะ
แต่ชอบตรงนี้มากเลยเวลาขับรถแล้ววางโทรศัพท์ได้อย่างนั้นอะ
ใช่ตรงเนี้ย
วางได้จริงนะ
วางด้วย
จริงให้ไปส่งรถสบายมากเลย <laughs> เอาละโอเค
ก็วางได้แหละไม่ได้บอกว่าวางไม่ได้ วางได้เพราะว่าใหญ่
ใหญ่วางได้
อยู่นะมีตรงนี้มีพื้นที่อยู่นะครับ
ได้โปรแม็กสบายเลย
สบายสบายนะครับโอเคก็ที่นั่งของเราก็คือเบาะจะเป็นเบาะแยกนะ ปกติหัวเดี่ยวบางทีเราเห็นมันจะเป็นแบบ
เบาะทีเดียวเลยชิ้นเดียว
เบาะชิ้นเดียวเนาะแล้วก็ตรงกลางนั่งได้
นั่งได้ก็คอมเกียร์
ขาค่อม <laughs> แต่ของเราจะแยก ที่แยกแบบนี้เพราะว่าจะนั่งสบายขึ้นเวลาเดินทางไกลนะครับอย่าง
ใช่ ทางนี้ก็จะปรับใกล้ใกล้ไกลได้ไหม
เบาะ ใช่เบาะคนขับเนี้ยก็จะปรับได้เนี่ยปรับได้นะครับแล้วก็เบาะมันก็จะ
ได้นี่เอ็นได้เอ็นได้ด้วยเอ็นได้ด้วย
เห็นได้
นี่
ปรับกระชับนะครับ
ได้ ปรับได้
เฮ้ย ฝั่งนู้นก็ นี่นั่งได้อันนี้ก็จะเป็นชิ้นใหญ่เลยนะครับ
ใช่
เบาะ ตรงนี้เปิดมาปุ๊บนี่
วางของได้ปะ
ก็ได้อยู่นะ
ได้แหละนิดนึงอ่ะ
<laughs> ได้แล้วก็จะมีตัวนี้อุปกรณ์ ก็จะมีพวกแม่แรงแล้วก็ด้ามขันล้อพวกล้อยางอะไหล่อะไรเงี้ยนะมันต้องใช้พวกด้ามขันล้อตรงนี้เนาะ
พวก แม่แรง มันอยู่ตรงนี้แหละแต่ไม่หาไม่เจอนะไม่ใช่มีแต่ตัวแล้วหาไม่เจออยู่ในรถหมดเลยนะจ๊ะ
ใช่ โอเคแล้วก็ belt นะ belt แล้วก็มีนี่ระบบความปลอดภัยมีนะครับมี belt แล้วก็แอร์แบ็ก แอร์แบ็กคู่หน้าเลย2 ใบ
กี่ลูกกี่ลูกอ๋อโอเค
แอร์แบ็ก2ใบคู่หน้านะครับโอเคถือว่าภายในก็
คุ้มค่าเลย
โอเคสวยงามลงตัว
ราคาเท่าไหร่นะอีกรอบ 519,000 บาท
519,000 บาทเองนะครับ
มารับไปได้เลย
ใช่แล้วก็มีสีเดียว
ใช่มีสีเดียว
มีแค่สีเดียวเดี๋ยวจะให้ดูเครื่องเนาะเดี๋ยวแพรเปิดดูเครื่อง
ได้ มีเครื่องมีสีเดียวแหละมีทั้งตัวท็อปและไม่ท็อปอยู่ในตัวเดียวกันเลย
ใช่มีสีเดียวไม่ต้องเพิ่มตังค์
เปิด
โอเค เปิด
เปิง เครื่อง
เครื่องยนต์เครื่องยนต์ของเรา
ไมเวคีนดีเซล
Common Rail 2,500 cc
ใช่
นะครับรองรับน้ำมันดีเซลนะครับ
ประหยัดช่วงนี้
128 แรงม้านะ
ประหยัดเลยนะช่วงเนี้ย
ประหยัด ใช่
เพราะว่าเป็นดีเซล
เครื่องยนต์แน่นๆของเราคือถ้ามิตซูเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าจะชมอยู่แล้วเนาะ
เครื่องแน่น
เรื่องเครื่องยนต์ช่วงล่างอะไรเงี้ยประหยัดนะครับแล้วก็
ประหยัดช่วงล่าง
คือลูกค้าได้รถดีไปใช้อ่ะเนาะ
คุ้มเลยจะบอกไททันสุดยอดแล้ว
ใช่ คือซื้อไปคุณแบบใช้ยาวๆได้เลยทนทาน
ลืมฉันจะลืมเลย
ใช่ไม่ต้องแบบซื้อไปแล้วซ่อมไปด้วยอะไรเงี้ยไม่ต้องนะครับ
เพราะอันนี้ก็ใช้ไปแล้วจะหายไปด้วยเพราะว่าเป็นกระสือเฮ้ยไม่ใช่
โอ้ อะไรหายอะไรหาย แล้วแต่ซื้อไปต้องไปต่อตัวนะไม่งั้นไม่เห็น
ใช่
ไม่งั้นไม่เห็นข้างหลังเลย
ต้องไปต่อตัวก่อนเพราะมีแต่หัวอ่ะ
ไปต่อตัวก่อน โอเค
โอเค
อ่ะวันนี้ก็ สำหรับรุ่นนี้
กระสือ
หัวกระสือเนาะก็ฝากไว้นะครับ ฝากน้องแพรอ่ะมีเบอร์ติดต่อไหมถ้าลูกค้าสนใจ
โทรได้เลย 080-415-9951 นะคะหรือมาหาแพรได้ที่โชว์รูมเอเบิลปากเกร็ด
โอเค เอเบิลปาเกตของเราอยู่ใกล้ๆตรงห้าแยกเอง
ใช่ ใช่แล้วแค่ก้างโรงพยาบาลกรุงไทย
ใช่ นั่งเครื่องมาก็ได้นะ
ได้ก็ลงได้มีฮอไม่ใช่นี่มีฮอรองรับอยู่ผู้เล่น
มาลงดอนเมือง เนี่ยลูกค้าสมมุติอยู่ต่างจังหวัดเนาะแบบเฮ้ยจะมาซื้อรถที่เราอะไรเงี้ย
ได้เลยเราบริการส่งให้ด้วย
ใช่ไปส่งก็ได้หรือว่าลูกค้า
หรือมารับก็ได้
มารับนี่สะดวกสบาย
เดี๋ยวออกค่าตั๋วเครื่องบินให้นี่
ใช่ ใช่
โอ้โห
นี่มาลงดอนเมืองมานี่แป๊บเดียวเองเนาะอ่ะแล้วก็ฝากไว้นะครับสำหรับรุ่นนี้เนาะแล้วก็
ใจปั้ม จ้ะ
เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนาะเราจะมีรถอย่างเงี้ยรถที่เป็นแบบ
แปลกๆอ่ะ
แปลกๆ <laughs> คนรีวิวก็แปลกเหมือน <laughs>
แปลกแต่รู้บ้างไม่รู้บ้าง
มั่วไปกันแหละ
โอเคงั้นก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ
เนาะก็ฝากไว้ โอเค ใช่แล้วก็ฝากนี่ไททันหัวกระสือไว้ด้วยเนาะของเรานะครับ
ใช่
519นะครับ
วันนี้
ฟรีดาวก็ได้
เอาฟรีดาว
ฟรีดาวเลย
ได้หมดดอกเบี้ยศูนย์ก็ได้นะ
ได้หมด ได้หมดได้หมดทำให้ได้หมดโทรมาเหอะเนาะโอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
นี่ลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ